อ้าว ยังไง เฌอเบลล์ ถอยห่างแฟนหนุ่ม หลังคุกเข่าขอผู้ชายแต่งงานเมื่อต้นปี เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาเพิ่งจะมีภาพคุกเข่าขอแฟนหนุ่มแต่งงานไปสำหรับนักแสดงสาวเฌอเบลล์ จนกลายเป็นข่าวโด่งดังแต่ล่าสุดก็มีข่าวเมาส์ออกมาว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่อาจจะไม่เหมือนเดิมแล้ว ซึ่งงานนี้ก็ได้เจอกับสาวเฌอเบลล์พอดี เจ้าตัวก็ได้อัปเดตสถานะหัวใจว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง ส่วนเรื่องข่าวที่เมาส์กันนั้นจริงหรือเปล่า ซึ่งนักข่าวยังได้ถามว่าความรักของเราเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้ ยังไม่ได้ใช้คำว่าเลิกใช่ไหม ซึ่งสาวเฌอเบลล์ก็ได้ตอบกลับว่าจะเริ่มต้นยังไง ตอนนี้สถานะก็จะซับซ้อนนิดนึงด้วยโควิดอะไรหลายๆอย่าง และด้วยงานมันก็มีความเครียดกันทั้งสองฝ่าย ก็เลยคุยกันว่าเราลองถอยกันมาคนละก้าว แล้วโฟกัสงานก่อนดีไหม คือใช้คำว่าถอยออกมาคนละก้าว ซึ่งยังไม่ใช้คำว่าเลิก ตอนนี้ก็แบบยังไม่รู้อนาคต เราก็ยังรู้สึกที่ดีต่อกัน ซึ่งเจ้าตัวยังได้บอกอีกว่าตอนนี้ก็คือพักเรื่องแต่งงานกันไปก่อน รอให้อะไรมันเข้าที่เข้าทาง เดี๋ยวค่อยกลับมาคุยกันอีกที แล้วตอนนี้ระยะเวลาที่ห่างกันนานก็สักพักแล้ว ตั้งแต่โควิดเริ่มมีปัญหา ก็ไม่กี่เดือนค่ะ ซึ่งเรื่องมือที่3นั้นไม่มีแน่นอน เพราะทั้งเราและทั้งเขาเป็นคนที่ไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้กันอยู่แล้วค่ะ นั่นเอง